เอาอยู่กับเสียริวอีกแล้ว โอ้ ไปลูกพี่ เดี๋ยวปั่นนาครับ <coughs> เอามันคือบ่ปั่นวะ โอ้ ลืมเปิดวิดีโอวะ บ่ปั่นเสียวะ ไปลูกพี่ นี่ครับ ไปขอเนียนๆครับ อยากปั่นเนียนๆก็ต้อง ถอดสกีฝั่งขวาออก ข้างหนึ่ง บางคนไม่ถอดครับ ต้องศึกษาดีๆ ถอดออกก็จะเนียนเลย จะไม่เป็นร่องสกีครับพี่น้อง หว่านเสร็จก็ปั่นเลยครับ โอ้โอ้ ปั่นนาแห้ง ไงกุ๊บเหมือนเดิม ปกติเขาปั่นกี่รอบครับ รอบเดียวน่าจะจบนะ หรือว่าเอาจนละเอียดผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ขี่ไถแบบนี้นี่ตับแตกเหมือนกันครับ ตับแตกเหมือนกันนะ เนี่ยทำไมมันเป็นร่องนี้วะมันเป็นร่องขี้ไถอ่ะ ใช่ไหม ตรงเนี้ย โอ้ ฝนไม่มาเลยครับแถวนี้แรงจัดเลย แรงจัดแรงจัด จะเสร็จแล้วตัวนี้บิงนี่ เอา บ่ไหว นี่ครับ เก็บมุมครับ ปกติเขาจะยัดสโลว์ครับ แต่หมอนี่บ่ใส่สโลว์ครับ ยัดเลยครับ <laughs> ปกติเขาจะดึงสโลว์นะครับ เห็นหลายๆ ท่าน เวลาเข้ามุม เข้าอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วแต่ครับ จะทำยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน นี่ครับ ไม่มีดึงสโลว์ครับ ที่เห็นเขาปั่นนี่จะดึงสโลว์แล้วก็เข้ามุมครับ พอออกได้ประมาณหนึ่งช่วงรถก็ใส่กระต่ายเลยครับ วิ่งยาวๆ เรียบร้อยครับ วิ่งนี้ ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ